สวัสดีครับท่านผู้ชมเราก็อยู่ในเกม Five Nights ตอนที่สองกันแล้วนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในค่ำคืนที่สองนะครับ ในเที่ยงคืนในสองแบบนี้นะครับใครที่ได้รับชม part แรกไปแล้วก็ รอติดตาม part ต่อไปได้เลยนะ เดี๋ยวจะมี Five Nights สามอย่างแน่นอนนะครับ แต่ผมก็ฮัลโหลโลสวัสดี นี่ก็เป็นคืนที่สองแล้วนะ จะให้นายทำอะไรในคืนที่สองนี่หน่อย มันก็เป็นเวลาเล็กเล็กน้อยนะที่นายจะต้องเอ่อเช็คเพื่อนของนายหรือเฟรดดี้ต่างๆ แล้วก็คุยแล้วฉันจะคุยกับนายไม่นานนะ แล้วก็เช็คกล้องอะไรนายน่าจะรู้อยู่แล้วนั่นแหละว่าเอ่อควรเช็คกล้องหรือว่าเอ่อ อ่าเฟรดดี้ว่ามันอยู่ที่ที่ควรอยู่กันหรือเปล่าและนายก็ต้องเช็คสิ่งที่นายควรทำเออ ลืมไปนายจะต้องรักษาพลังงานเอาไว้ด้วยนะถ้าพลังงานหมดนายก็อาจจะตายได้เลยแล้วก็เช็คประตูด้วยล่ะว่ามีใครอยู่ตรงประตูหรือเปล่าแล้วก็เช็คกล้องด้วยว่ามีใครขยับเขยื้อนหรือไม่ ฉันคิดว่านายน่าจะเช็คประตูหรือกล้องข้างหลังได้นะแล้วก็กล้องต่างๆมันก็สามารถเช็คได้ที่สำคัญนายควรเช็คประตูเอาไว้มันจะได้ไม่เข้ามาหรือตรงไหนก็ตาม นั่นแหละคือสิ่งที่นายควรทำ และฉันก็คิดว่านายน่าจะผ่านค่ำคืนนี้ไปได้อย่างแน่นอนในเวลาต่างๆเนี่ย นายน่าจะผ่านไปได้นะ แล้วก็ฉันคิดว่านายน่าจะผ่านไปได้เลย และสำคัญ เวลาเช็คกล้องเนี่ยนายก็ต้องดูให้มันแน่นอนด้วยว่าเออพวกมันน่ะอยู่ตรงไหนไม่ชอบพากลหรือเปล่าและสำคัญเนี่ยนายน่าจะ ไปซะแล้ว แปลไม่ทัน เขาบอกว่าให้เช็คกล้องแล้วก็เช็คตรงประตูตลอดนะครับ แล้วก็เหมือนแบบว่า เดี๋ยวค่อยคุยกันกันอะไรอย่างเงี้ยนะคงได้คุยในไนท์สามนะครับต่อนะครับ มันเหมือนเป็นการตัดบทพูดอะไรเงี้ยนะครับ แล้วเขาก็จะบอกอยู่เสมอนะครับว่าให้รักษาพลังงานเอาไว้ด้วยนะครับ การที่แบบว่าเขาย้ำว่าให้เช็คประตูตลอดเนี่ยผมคิดว่าไอ้พวกนี้น่าจะวาร์ปกันได้นะ อืม ที่สำคัญถึงผมจะรู้แล้วว่าพวกมันจะวาร์ปได้ก็จริงอะแต่การที่เล่นเกมในค่ำคืนนี้มันเป็นก็แบบชิวๆวันวันหนึ่งนะอืม ชิวๆวันหนึ่งจริงๆนะครับ คือคืนที่สองอะผมผ่านง่ายแล้วแหละ ผมคิดว่ามันยังง่ายอยู่นะแต่ถ้า พอเป็นอ่าไนท์ห้าเนี่ยมันอาจจะยากขึ้นก็ได้นะใครจะไปรู้ นะครับ ยังไงก็ต้องรักษาพลังงานเอาไว้ให้มันอ่าพอเหมาะนะครับ เมื่อเราพลาดขึ้นมาเราก็อาจจะ อ่าแพ้ได้เลยนะครับ เกมนี้ผมไม่รู้นะว่ามีฉากจบอะไรหรือเปล่านะแต่ถ้าผมเล่นผ่านคืนห้าได้ผมก็จะเล่นต่อไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีคืนหกผมก็จะเล่นแค่สิ้นสุดแค่คืนหกเท่านั้นแต่ถ้าภาคไหนที่ผมอ่าพยายามเล่นแล้วแล้วไม่ผ่านจริงอ่ะ ผมก็ขอสิ้นสุดแค่คืนที่ห้าแล้วกันนะครับ เพราะคิดว่าเออผมก็พยายามมากแล้วที่จะเล่นทุกๆภาคให้มันผ่านนะ ต้องเช็คไฟตลอดนะ ถ้าไม่เช็คไฟมันอาจจะมาอยู่ก็ได้นะ ตอนนี้ฟ็อกซี่มันอ่าเหมือนเหมือนจะเตรียมตัววิ่งแหละ ตอนนี้อ่าเฟรดดี้ยังอ่าไม่ขยับเขยื้อนนะเพราะว่าเรายังอยู่ในค่ำคืนที่สองอยู่เลย ผมคิดว่าเฟรดดี้เนี่ยน่าจะบุกในคืนที่สามไม่ก็คืนที่สี่นะ ซึ่งเขาก็เป็นตัวเอกของผมนั่นเองนะครับ ก็เลยให้อ่าบอนนี่กับชิก้า มาบุกเราก่อนนั่นเองนะครับ แต่ถ้าใครที่เคยดูอ่าภาคสี่มาแล้วหรือภาคสองมาแล้วก็น่าจะรู้นะครับว่าผมเล่นภาคนี้เป็นภาคแรกเลยแต่ผมลงภาคสี่ก่อนเพราะอยากลงภาคสี่ก่อนเพราะมันน่ากลัวไงแล้วก็มาลงภาคสองต่อนะครับ ซึ่งผมมาเล่นภาคหนึ่งก่อนอยู่แล้วแหละนะครับก่อนจะมาเล่นภาคสอง สาม สี่เนี่ยผมเล่นตั้งแต่ภาคหนึ่งก่อนแล้วก็เล่นภาคสองตามด้วยภาคสามแล้วก็ตามด้วยภาคสี่แต่ที่ผมลงภาคสี่ก่อนนั้นเพราะผมอยากลงภาคสี่ก่อนเพราะมันน่ากลัวตามด้วยภาคสองนะครับ ก็เหมือนตามระดับความยากของผมที่ผม ว่าจะผ่านได้แหละนะครับ ซึ่งผมก็อยากลงภาคที่ผมชอบก่อนนั่นเองนะครับ ผมชอบทุกภาคก็เนี่ย นะครับส่วนภาคต่อไปก็ต้องรอติดตาม Five Nights ภาคสามกับห้านะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปส่วนภาคหกผมจะเล่นหรือไม่ก็รอดูได้เลยนะครับว่าผมจะเล่นหรือเปล่า แต่ในอนาคตผมอาจจะซื้อตัวเกมนั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็เคยบอกไปแล้วใน part แรกนะครับว่าผมจะซื้อตัวเกมด้วย เมื่อผมซื้อตัวเกมเสร็จแล้วผมก็จะเอามาเล่นแล้วก็ cast อีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ถ้าในค่ำคืนนี้ผมผ่านได้อย่างอ่าชิวเลยนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นค่ำคืนที่อยู่ใน night สองอยู่เนาะ ซึ่งตอนนี้ก็เวลาประมาณตีสามอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ถูก jump scare เลยนะครับ ใครที่ถามว่าผมจะเอาคลิปทุกคลิปผมมารวมเลยไหม ก็อาจจะเอามารวมนะครับ เป็นตอนเดียว ซึ่งใครจะรอดูก็รอดูได้ แต่ผมอาจจะตัดในส่วนที่สำคัญมากๆ หรือว่าอาจจะมี jump scare อยู่ในนั้นด้วย ก็ควรที่จะระวังนิดนิดหน่อยนะครับ ซึ่งในแต่ละค่ำคืนผมก็อาจจะตัดในส่วนของ jump scare แล้วก็อาจจะตัดของ jump scare สักประมาณอ่าสองสามอ่ารูปแบบนะครับ ซึ่งอาจจะมีทั้ง Foxy อ่า แล้วก็พี่กระต่ายเลย แล้วก็อ่า แล้วก็พี่เป็ดเลยนะครับ ถามว่าผมจะทำยังไงให้มันเข้ามาอยู่ในนั้น ซึ่งผมก็จะใช้ฉากแต่ละฉากนั้น หรือใช้อ่าอาจจะเกี่ยวในค่ำคืนของที่หกมันด้วยนะครับ ซึ่งผมจะให้พี่เป็ดหลอกผมก่อน แล้วก็ให้พี่กระต่ายหลอกผม เพราะฉะนั้นแล้วผมตอนนี้ผมก็ผ่านไปถึงค่ำคืนที่ห้าแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ spoil หลักๆนะครับว่าในค่ำคืนที่ห้าอาจจะมีฉาก jump scare รอท่านผู้ชมดูอยู่นั่นเองเอาขอให้ท่านผู้ชมรับมือเอาไว้อย่างแน่นอน และมันจะมีอย่างแน่นอน ซึ่งผมผ่านในค่ำคืนที่ห้ากว่าจะผ่านไปถึงค่ำคืนที่หกเนี่ยยากมากๆเลยนะครับ บอกเลยว่าเกมนี้มันยากมากๆจริงๆนะครับ ก็ลองดูกันเองนะครับว่าผมจะผ่านไปได้ตอนไหน เพราะว่าตั้งแต่คืนที่หนึ่งถึงคืนที่สี่เนี่ยผมผ่านฉลุยมาก อาจจะผ่านสี่คืนติดไปเลย แต่พอมาเริ่มใหม่หรือว่าลบเกมทิ้งใหม่เนี่ยผมก็อ่าผ่านคืนค่ำคืนที่สี่ไม่ได้ แล้วก็ผ่านค่ำคืนที่ห้าไม่ได้ ซึ่งในค่ำคืนที่ห้ามันจะโหดมากๆ ผมก็เลยต้องการใส่ jump scare รวดเดียวไปเลย แล้วก็อาจจะ แล้วก็อาจจะชนะ ในครั้งเดียวไปเลย เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องรอติดตามกันนะครับ โอเค ซึ่งในค่ำคืนนี้ก็อาจจะผ่านฉลุยไปเลย ก็เดี๋ยวจะ อีกแค่ชั่วโมงเดียวก็ผ่านแล้วนะครับ เพราะว่าอ่ามันก็ฉลุยมากๆเลยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจกันได้เนาะ แล้วก็เป็นกำลังใจกันได้เนาะ เพราะว่าค่ำคืนนี้ยังไม่มีจากอ่ายังไม่มีฉาก jump scare อะไรใดๆเลยนะครับ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ถ้ามีฉาก jump scare ท่านผู้ชมก็ปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับ แต่ถ้ามีฉาก jump scare เมื่อไหร่ อาจจะมีในค่ำคืนที่สี่หรือห้านั่นเองนะครับ ก็รอดูได้เลยนะครับ แต่ถ้าค่ำคืนที่สี่ไม่มี ก็อาจจะมีในค่ำคืนที่ห้ารวดเดียวจบไปเลยนะครับ อันนี้ผมก็ขออ่าเรื่องอัดเสียงนะครับ ก็ลองฟังตัวเกมไปแล้วกันนะครับ ว่าผมจะตั้งใจเล่นมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ในค่ำคืนที่สามครับผม ส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผม